I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการเพื่อนดูดวง ดูดวงสบายๆสไตล์เพื่อนกัน เหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่ โดยสำหรับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่ง เป็นดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงของเพื่อนๆจะเป็นยังไงไปชมกันเลย ดวงของชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ดวงปังปุริเย่ของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานสูง ได้รับมอบหมายงานสำคัญจากองค์กร หรือได้รับการประเมินคะแนนสูงจากหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชา ใครที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็มีเกณฑ์ที่ครอบครัวจะค่อนข้างมีความสุขมากกว่าระดับปกติ หรือเกิดโชคดีขึ้นกับครอบครัว ดวงปังปีนาศของชาวราศีพฤษภ ช่วงนี้การแข่งขันใดๆก็ตาม มีโอกาสประสบความพ่ายแพ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือถ้ามีการถกเถียง เราก็มีโอกาสที่จะตกที่นั่งลำบาก ทางที่ดีก็คือเน้นความสงบ สยบความเคลื่อนไหว นอกจากนี้ให้ระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน
Nope.
หรือเรื่องที่ทำให้เราตกใจ แต่อาจจะไม่ต้องกังวลมาก เพราะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ได้ อาจจะเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นตามวาระของมันเท่านั้น ดวงความรักของคนโสดชาวราศีพฤษภ ช่วงนี้มีโอกาสสูงที่จะต้องอยู่เป็นโสดไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าชาวราศีพฤษภอ่ะไม่ได้เปิดใจออกไปนะ แต่มันเป็นเพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยยังรักในความเป็นอิสระ ยังหวงแหนในความเป็นส่วนตัว ยังอยากทำอะไรตัดสินใจอะไรในแบบที่เป็นตัวของตัวเองอยู่ แต่อันที่จริงแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้ามาในชีวิตนะ แต่ชาวราศีพฤษภช่วงเนี้ยอาจจะเลือกมากไปนิดนึง ก็คือมีคนเข้ามาจีบหรือเข้ามาสนใจเราแหละ แต่สเปคต่ำกว่าที่เราคาดหวังไว้ อาจจะหล่อน้อยไป สวยน้อยไป หน้าที่การงานอาจจะยังไม่โดนใจของเรามากนัก ก็คือถ้าเราลองลดสเปค มองหาคนที่นิสัยเหมาะสมกับเรามากกว่าเนี่ย อาจจะสามารถเจอเนื้อคู่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ดวงความรักของคนมีคู่ ช่วงนี้ความรักยังพอไปได้เรื่อยๆ ปานกลางค่อนไปในทางดีนะครับ ถ้ามีความไม่เข้าใจกันก็จะเป็นความไม่เข้าใจเพียงแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้น และก็จะมีโอกาสที่ จะได้เรียนรู้แง่มุมใหม่ๆของอีกฝ่าย
ด้วยนะ
แต่ถ้าแฟนของใครเคยมีประวัตินอกใจมาก่อน ช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังให้ที่สามจะเข้ามาแทรก
ที่มือดี
ซึ่งมือที่สามคนนี้ มีโอกาสที่จะเป็นคนอายุน้อยกว่าเด็กๆอ้อๆ แต่ถ้าเพื่อนๆหรือแฟนของเพื่อนๆเนี่ยมีความซื่อสัตย์ ต่อให้เป็นมือที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็ไม่สามารถเข้ามาทำให้ความรักสั่นคลอนได้ ดวงเพื่อนและความสัมพันธ์ ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภอาจจะต้องใช้ความเข้าอกเข้าใจฝ่ายต่างๆให้มาก เพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับว่า ในเรื่องของเราเองเนี่ย เราอาจจะเป็นพระเอกหรือนางเอก แต่เราอาจจะเป็นตัวร้ายในเรื่องของคนอื่นก็ได้ ดังนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของการทะเลาะหรืออะไรก็ตามเนี่ย บางทีมันมีหลายแง่มุมให้มอง ถ้าเรามองจากในแง่มุมของตัวเราเองและแง่มุมของเขา หรือแง่มุมของใครๆหลายๆคนมาประกอบกัน เราอาจจะมองเหตุการณ์ด้วยความเป็นจริง และเลือกที่จะรักษาสันติ เลือกที่จะไม่ทะเลาะกันก็เป็นได้นะครับ นอกจากนี้เรื่องที่ควรระวังอีกเรื่องก็คืออยากให้เพื่อนๆชาวราศีพฤษภทำหูให้ หนักเข้าไว้นะครับ เพราะมีโอกาสที่คนบางคนเนี่ยเขาจะพูดคำพูดบางคำแล้วคำพูดเนี้ย มันพูดต่อกันมาหลายๆคน สอง สาม สี่ ห้า จนทำให้สารเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจผิดว่าตัวเองกำลังถูกนินทาหรือพูดถึงในทางร้าย
ให้เป็น หรือถูก
และที่สำคัญคืออย่าเน้นฟังความข้างเดียว ดวงการเรียน น้องๆชาวราศีพฤษภในช่วงนี้การเรียนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องๆเนี่ยปล่อยฟรีสไตล์กับตัวเองมากเกินไป เน้นการพักผ่อนมากเกินไป วิธีการแก้ไขก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือ น้องๆเนี่ยอาจจะลองแบ่งเวลาเรียนกับเวลาเล่นให้มันเท่าๆกันไปเลย เช่น อ่ะอ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บ น้องๆก็จะมีสิทธิ์ เล่นเกมหนึ่งชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะสามารถสร้างสมดุลให้กับน้องๆในทั้งสองเรื่องได้นะครับ ดวงการทำงานของชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนนี้เพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้รับความโปรดปราน เป็นคนที่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาให้ความเอ็นดูเป็นพิเศษ ว้าว แต่มันก็อาจจะแลกมากับความน้อยเนื้อต่ำใจว่า เฮ้ยทำไมเราได้งานเยอะจังเลย แต่คนโน้นทำไมได้งานน้อยกว่า ทำไมมันได้กลับบ้านก่อนเราล่ะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้มองในแง่ดีว่า คนที่ทำงานเยอะเนี่ย เวลาหัวหน้าเขาประเมินการขึ้นเงินเดือนการเลื่อนตำแหน่งการโปรโมตต่างๆ เขาก็มักจะประเมินให้เราได้มากกว่าคนอื่นใช่ไหมครับแต่การทำงานเยอะนะที่นี้ก็คือเราก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าทำงานเยอะจนกลายเป็นการกลับมาทำร้ายร่างกายของเราเอง สุขภาพช่วงนี้มีโอกาสเจ็บป่วยจากสมดุลของร่างกายที่สูญเสียไป ยกตัวอย่างเช่นการนอนหลับไม่เป็นเวลา การกินอาหารที่หนักไปทางรสชาติเผ็ดเกินไป รสชาติเค็มเกินไปจนมันสูญเสียซึ่งสมดุล ทางแก้ก็คือ พยายามกินอาหารให้ครบห้าหมู่ พยายามเช็คตัวเองว่าผักผลไม้ที่เรากินมันมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเรากินแต่กะเพราก็กะเพรากะเพรากะเพราไปเรื่อยๆ หรือเรากินผลไม้แต่ผลไม้เดิมๆกินแต่ส้มส้มส้มก็ส้มส้มส้มไปเรื่อยๆเราควรจะหมุนเวียนผลไม้ผักผลไม้หลายๆอย่าง นอกจากนี้ก็อย่าลืมทำใจให้สงบ อย่าเก็บเรื่องงานหรือว่าเรื่องที่เราปวดหัวมาคิดมากจนเกินไป ดวงด้านการเงิน มีโอกาสเจอลาภลอย หรือได้รับเงินทองเล็กๆน้อยๆแบบไม่ทันคาดคิด หรือสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้จ่ายเป็นประจำทุกเดือน อาจจะได้สิ่งนั้นมาฟรีหรือได้ในราคาที่ถูกกว่าปกติ ข้อแนะนำที่สำคัญอีกเรื่องก็คืออย่าหมิ่นเงินน้อย เบี้ยหัวแตกจำนวนมากรวมกันอาจจะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ที่สำคัญกับเราก็ได้นะครับ ดวงด้านโชคลาภของชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนนี้อาจจะไม่ใช่โชคลาภที่เกิดขึ้นแบบตรงๆ แต่จะเป็นโชคในลักษณะที่ การที่เราวางแผนทำอะไรเอาไว้เนี่ย มันประสบความสำเร็จตามแผนที่เราวางไว้เกือบทุกประการหรือพูดง่ายๆว่าวางแผนไว้แล้วไม่ผิดแผนนั่นเอง นอกจากนี้การทดลอง ทำสิ่งใหม่ๆ ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเพื่อนๆเนี่ย จะต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มาก วางแผนให้ดี และคิดว่าตัวเองต้องทำได้ สรุปดวงโดยรวมของชาวราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงนี้จะเป็นเดือนที่เพื่อนๆเจอการเปลี่ยนแปลงในแบบที่เราไม่คาดคิดมาก่อนคืออยู่เฉยๆมันก็เกิดขึ้นมาเอง แต่ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ มันจะเป็นผลจากการที่เราเคยทำอะไรบางอย่างเอาไว้เป็นนิสัย หรือเป็นเรื่องที่มันเคยทำสะสมมานานมานานเพียงแต่ว่ามันมาแสดงออกในช่วงนี้ก็เท่านั้นเอง แต่ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตามขอให้เพื่อนๆรักษาจุดยืนก็คือเน้นการคิดดีพูดดีทำดีเอาไว้ และความดีที่เพื่อนๆสะสมเอาไว้จะทำให้ต่อให้ดวงจะนำการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเข้ามาสู่ชีวิตของเพื่อนๆ แต่สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นด้านบวก หรือถ้าเป็นด้านลบก็จะเป็นด้านลบที่ส่งผลน้อยหรือแทบไม่ส่งผลเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดวงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับที่เพื่อนๆคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าครับ การดูดวงเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็สามารถเป็นไกด์ไลน์ให้เราสามารถวางแผนรับมือกับสิ่งต่างๆในอนาคตได้อย่างมีสตินะครับ สำหรับรายการของเราก็จะลงคลิปทุกๆวันสิ้นเดือนนะครับ โดยจะเป็นดวงของเดือนถัดไป ยังไงก็ขอฝากรายการ เพื่อนดูดวง ดูดวงสบายๆ สไตล์เพื่อนกัน เหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่ เอาไว้ในอ้อมอกและอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูดวงด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากดูดวงเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรือมีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้เราทำ หรืออยากให้รายการปรับปรุงตรงไหน รบกวนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย